ได้ผล เพราะว่าเป็นคนที่มาเรียนส่วนใหญ่นะฮะเป็นคนที่ข้อตกลงก็คือว่าต้องเคยเทรดมาก่อนนะครับ แล้วก็รู้เทคนิคมาบ้างแล้วนะฮะ อันนี้ก็เรียนสี่ สี่ สี่บวกหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็มีการโพสต์กันเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนสดๆร้อนๆนะครับ ในในใน Facebook อันนี้จะเป็น Facebook ปิดสำหรับคนที่เรียนนะครับ ก็มีคุณเอกเนี่ยคุณเอกนี่ก็เทรดทั้งทองเทรดทั้งอะไรด้วยนะครับ คนนี้นะครับก็คือเริ่มเรียนกับผมเนี่ยแล้วเริ่มเทรดนะฮะไม่เคยเทรดมาก่อนนะครับ เขาบอกว่าเปิดลองมาแถวหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ใครจำหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ได้ไหมครับ คือวันที่ผมบอกว่าเซตมันไปขาขึ้นแล้วนะหนึ่งห้าสามเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครลองวันนั้นบ้างครับ อ่ามีหนึ่งคนนะครับ มีหนึ่งคน แต่คนที่ลูกศิษย์ผมที่เขาลองเพราะอะไร เพราะว่าเขาเรียนมาแล้วไงเขารู้ว่าผมพูดว่าอะไรนะครับ เขาซัดเลยนะครับ เขาก็ลองเลยนะฮะ ผมทนทนถืออยู่นะครับ เหมือนกัน ก็คือไม่ถึงถึงเมื่อคืนเนี่ยยังทนถืออยู่นะฮะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะครับ เมื่อคืนปิดหนึ่งศูนย์เจ็ดหกเก้าใช่ไหมหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วกัน ก็หกสิบห้าจุดนะฮะหกสิบห้าจุดก็กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินวางแล้วนะครับตอนนี้วางสัญญาหนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ปอยหนึ่งก็ได้สองร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นหกสิบห้าจุดก็ได้ หมื่นสามพัน เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ทำแล้วอยากรวย แต่เดี๋ยวคุณจะเห็นนะ มันจะมีคนโพสต์ต่อนะ แล้วคุณจะเข้าใจว่า ทีเฟก มันคืออะไรไง ถ้าไม่มีระบบแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ซนไปปิดโดยไม่มีสัญญาณ คนที่บอกว่าเขาปิดไปแล้วล่ะนะครับ แสดงว่ามันต้องรอสัญญาณ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็ไปปิด แสดงว่าปิดไปคนนี้มานะครับ ถือมาจากหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด อ่า อันนี้ลองมาก่อนเลยนะครับ คงเป็นอาการเดียวกัน เกิดทนไม่ไหวนะครับ นะครับ เมื่อเช้าทนไม่ไหวนะครับ ก็ปิดไปแล้วตอนบ่ายก็กลับมาลองกลับใหม่นะฮะ อ่า ส่วนเรื่องทองเขาก็ลองมาตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ก็บอกว่านะครับ ตอนนี้เขาปิดไปหมดแล้วที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ เพราะทองทำทำ consolidate แล้ว อ่า คนนี้ก็บอกว่าทองผมใช้หลาย ที เอฟ แล้วที่ว่าดีที่สุดคือ Day นะครับ ตรงกันนะฮะ อดิศักดิ์ผมก็ปิดเหมือนกันครับ วันนี้ Open หนึ่งศูนย์สี่สี่ นะครับ ตอน อ่า สี่โมงเราเปิดมาเลยนะครับ ทนถึงวันจันทร์ไม่ไหวนี่ก็ปิดไปก่อนเหมือนกันก็คือคนนี้ก็คือเล่นสั้นใช่ไหมครับ อย่าง คนนี้มาอดทนถืออยู่ครับจะไม่ไหวแล้วนะฮะ คือเขาทนรวยไม่ไหวอ่ะ เป็นเรื่องแปลกมากนะฮะ ทนไม่ไหวจริงนะฮะผมว่าใครก็ทนไม่ไหวนะฮะมันเป็นทนไม่ไหวจริงนะครับ คนนี้เป็นลูกศิษย์เอกเลยนะครับ อ่าผมก็บอกว่าทนรวยต่อไปครับแต่บางส่วนถือไปปิดไกลๆเลยบางส่วน take profit ไปแล้วคุม money money management นะฮะ จะได้ไม่เครียดกับความรวย นะครับไม่นั้นมันเครียดนะฮะนี่คือที่เขาลองมานะฮะ สองร้อยสัญญาหนึ่งศูนย์หนึ่งหก นะครับตอนนี้ ยังไม่ได้ unrealized อยู่สองล้าน สามวัน นะครับ เงินที่ใช้สัญญาละ เงินที่ใช้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ที่ใช้วาง margin ใช่ไหมครับ สองร้อยสัญญาสามวันได้มาสองล้านผมทำนายเลยนะครับถ้าเขาทนนะแปดล้านโดยไม่ต้องทำอะไร นะครับ ใครเทรด TFEX อยู่ครับยกมือ คุณเทรดทุกวันใช่ไหม คุณไม่มีโอกาสเป็นแบบนี้เด็ดขาดหรอกแสดงว่าคุณเข้าใจเรื่องของการเทรด TFEX ผิด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าคุณอยากนะฮะ ถ้าคุณอยากจะเป็นแบบนี้วันนี้เรียนกับผมนะครับ คุณต้องตั้งใจนะฮะคุณต้องตั้งใจแล้วก็อย่าใจร้อนนะครับว่า เมื่อไหร่จะสอน TFEX เหมือนเหมือนกับคุณสร้างบ้านน่ะแล้วคุณก็ไม่ตอกเสาเข็มให้แน่นๆน่ะนะครับ คุณก็ไปถึงคุณก็เออบ้านตรงนี้ดูเออมันเป็นที่แบบนี้นี่คุณก็ปลูกขึ้นไปเลยนะฮะ เหมือนกับคุณเข้ามาถึงว่าเออ TFEX เขาเล่ากันมันกำไรดีมาถึงคุณก็เล่นเลย นะครับโดยที่คุณเป็นไงครับ ไม่รู้เรื่องเลยเลยนะครับ แผ่นดินไหวที่เชียงรายไม่ต้องหกลิตรสามลิตรบ้านก็พังแล้ว นะครับอันนี้มันเรื่องจริงนะฮะเพราะฉะนั้นเทคนิคเป็นพื้นฐานนะครับมีผล มีผลนะครับที่ทำให้เราเป็นจุดเริ่มต้นเลยแต่มันมีอะไรนะครับ มันมี ผลที่ทำให้คุณกำไรเนี่ยเต็มๆเนี่ยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าคุณไม่รู้จริงนะมันจะทำให้อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่จริง ในเทรด TFEX นะครับ ความรู้ที่ใช้ความรู้ความสามารถที่ใช้ในการเทรด TFEX และกำไรแบบนี้นะครับมีอยู่สามส่วนส่วนแรกก็คือเรื่องของเทคนิค เพราะฉะนั้นใครไม่รู้เทคนิคเลยแล้วมาเทรด TFEX ก็คือขาดทุนแน่นอน ขายบ้านขายรถขายอีกจำนำเมียมาก็แน่นอน นะครับขาดทุนตลอดชีวิตแน่นอนแต่มันแต่ขาดทุนไปเรื่อยๆนะครับไม่จบ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ Money Management นะครับ อันนี้มีผลมากนะครับ ลองมาตรง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ลองมา สองร้อย นะครับ พอไปอยู่ที่นะครับ หนึ่งพันสามร้อย คนเนี้ยเอกเนี่ยไปเทรด สี่ร้อย โอกาสเจ๊งเกิดขึ้นทันทีเลย ที่ได้มาอาจจะหายไปในแค่วิบตาเดียวเลยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น หกสิบ ละ แสดงว่าถ้ามีสองอย่างนี้ โอกาสที่จะชนะใน ที เอฟ เอ็กซ์ มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าไม่ขาดทุนแล้ว ยังเท่าทุนนะ แต่ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญก็คืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่จิตวิทยาการลงทุน สำคัญมาก จิตวิทยาการลงทุนไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ ก็คือความโลภกับความกลัวนะครับ เขาบอกว่าไงฮะ ผมทนรวยไม่ไหวแล้ว เห็นไหม ผมทนไม่รู้เขาทนอะไรไม่ไหว คือมันไม่รู้ทนอะไรอ่ะ นี่คือจิตวิทยานะครับ แสดงว่าเขาต้องผ่านจุดจิตวิทยามาแล้วเขาลองไป สองร้อย สัญญาใช่ไหมครับ แล้ว แล้วพอถึงเวลานั้น เฮ้ย เดี๋ยวถ้ามันลงไปเหมือนวันที่เซ็ตลงไป หนึ่งสามเจ็ดห้า กูทำไงวะเนี่ย เริ่มไหมครับ เริ่ม เริ่มกลัวไหมฮะ เริ่มมีความกลัวเข้ามาครอบงำจิตใจไหมครับ ทำตามระบบไหมครับ ไม่ทำ ไม่ทำตามระบบนะครับ ระบบจะบอกให้คุณนะครับ ระบบประกอบด้วยนะครับ ประกอบด้วยเทคนิคนะครับ ประกอบด้วยจุด stop loss กับสัญญาณแท่งเทียนเท่านั้น สองอย่างนะครับ ที่สำคัญ ระบบจะบอกคุณตั้งแต่ว่าช่วงนี้คุณต้องทำเท่าไหร่นะฮะ อย่างเขา เขาเทรดมา สองร้อย สัญญาเนี่ย ไม่ว่านะครับ ไม่ว่าจะขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ จะขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย เขาไม่มีสิทธิ์เทรดเกิน สองร้อย สัญญาอีกแล้ว ในขาลอง เข้าใจไหมครับ สองร้อย สัญญานะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าต้องลองที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะ เดี๋ยวระบบจะบอกอีกว่า มันอาจจะขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อย แล้วมันลงมาแถวแถวไหนเนี่ย คุณก็สามารถลองได้ สองร้อย สัญญาอีก โอเคไหมครับ ไม่ได้ดูตัวเลขเลยนะครับว่า อ๋อ มันขึ้นมาจาก แปดร้อย แล้วมันขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อย แล้วเนี่ย มันมีความเสี่ยงตั้ง ตั้ง สามร้อย จุด ไม่ใช่ ระบบไม่ได้บอกแบบนั้นนะครับ ระบบบอกว่าตรงเนี้ยคุณลองได้ สองร้อย คนที่ทำมา สองร้อย ลองได้ สองร้อย ครับ แต่สิ่งที่ผิดพลาดกับเราคนที่เทรดจะเข้าใจที่ผมพูดคือ พอ สองร้อย ตอนแรกก็เล่น ห้า สัญญา พอสูงขึ้นไปก็เป็น สิบ เป็น ยี่สิบ ถูกไหมครับ แล้วยิ่งตลาดนิ่งๆ มันเทรดเวียงวันละ สิบ จุด โอ้ยเทรดเป็นร้อยเลย แล้วเจอวันนั้นไปทีเดียวนะครับ ที่ลงโครมนะฮะ ร้อยกว่าจุด เป็นไงครับ หมดเนื้อหมดตัวนะครับ ภายในแค่ครึ่งชั่วโมงนะฮะ อ่าผมก็ตอบไปว่าผมก็ปลื้มใจนะที่มีลูกศิษย์ที่เอาไปใช้จนประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าเราดูในนี้คนเรียนชุดนี้นะครับ ก็ ร้อยสามสิบเจ็ดคนนะฮะรุ่นนี้ร้อยสามสิบเจ็ดคนนะครับ เท่าที่ผมดูจาก Facebook นะครับ ผมไม่ค่อยไปยุ่งเท่าไหร่หรอกเขาก็คุยกันเองตอบกันเองแล้วผมก็จะมาตอบกระทู้ให้นะฮะ ตอบคำถามให้นะครับก็พวกนี้เขาก็เจริญรุ่งเรืองวันครูรู้จักครูด้วยนะเนี่ยนะครับวันครูเขาก็มาโพสต์นะ นะครับขอบคุณอาจารย์นิพนธ์นะครับที่สอนความรู้อะไรให้ก็ไม่รู้แต่มันหาใช้เงินได้จริงๆนะครับไม่เคยเจอมาก่อนว่าทำไมใจดีขนาดนี้ทำไมต้องเอาวิชาแบบนี้มาบอกซึ่งเขาไม่บอกใครนะครับ อยู่ใน Facebook เนี่ยพวกคุณอาจจะได้เข้าไปอยู่ใน Facebook อันเนี้ย เพราะว่าจะมีรุ่นพี่คอยตอบปัญหาให้คุณหมดเลยแต่คุณอย่าไปกวนเขามากนะ แล้ววิธีถามเนี่ย คุณถามไปเถอะนะครับคนลูกพี่ที่อยู่ในเนี้ยเขายินดีที่จะตอบให้กับคุณแบบว่าเต็มใจตอบเลยนะฮะเพราะฉะนั้น การที่มาเรียนที่เนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ เหมือนไปเรียนแล้วก็จบมหาวิทยาลัยแล้วก็ต่างคนต่างไป นะครับ เราเอื้ออาทรกันตลอดของชีวิตการเทรดของคุณนะครับ ถ้าจะอยู่ด้วยกันก็มาเปิดบัญชีที่เรานะฮะเพราะมันสำคัญตรงที่เวลาคุณติดที่ระบบเนี่ยคุณจะถามใคร คุณถามผมก็ไม่ได้คุณต้องถามในนาทีนั้นเนี่ยคุณต้องถาม marketing ที่มีความรู้ในทางเดียวกับที่คุณเรียนไป นะครับเว้นแต่ว่าคุณเรียนกับผมไปแล้วแล้วคุณก็ยังติดใจที่จะใช้วิธีเดิมของคุณอยู่นะครับหลักการเดิมๆของคุณอยู่นะครับที่มันไม่ประสบความสำเร็จ คุณก็ไม่ต้องมาเปิดบัญชีที่เรานะครับเพราะว่ามันคนละอะไรนะครับคนละวิชานะฮะ มันไม่มีทางมันจะขัดแย้งนะครับคุณอาจจะทำไปได้นะครับแล้วก็กำไรของคุณไปแบบตลอดไม่ขาดทุนมีเงินล้านหนึ่งเทรดไปอีกสิบปีก็กำไรล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ของเราไม่ใช่นะครับมีเงินหนึ่งล้านสิบปีมันต้องกลายเป็นห้าสิบล้านแล้วถ้าทำตามระบบทั้งหมดนะครับ ยังก็สภายังมาไม่ครบเลย คือรอบนี้คนรวยมาเรียนเยอะนะครับผมสนุก อันนี้รวยจริงๆนะครับ มีหลายๆคนเนี่ย เชื่อไหมไม่กล้ามาเรียน เพราะว่าเขาแบบมีธุรกิจที่ใหญ่มาก เป็นเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่จดทะเบียนในตลาดหุ้น นะครับ และหลายๆคนก็เป็นไฮโซ นะครับ ตอนแรกเขาโทรมาบอก ขอแบบ อัดเทปได้ไหมแล้วห้ามอัดนะ ขอห้ามขออัดเทปได้ไหมแล้วก็ ค่าค่าซีดีเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้ นะครับ คือยอมขนาดนั้นเนี่ยนะครับคือจะขายซีดีให้เขาที่มาเรียนสี่วันเนี่ยแผ่นละแสนเขาก็เขาบอกเขาก็เอานะ ผมบอกว่าไม่ได้นะครับ เราได้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ